สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจัมบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เป็นรถที่ขายดีมากๆ แล้วก็ตามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยเรทผ่อนของเขาแล้วก็ราคาของเขานะคะสำหรับวันนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ HONDA JAZZ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า คันนี้เป็นตัว เอส วี นะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่จะบอกได้เลยว่าต้องรีบแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าจะมาด้วยสีเทาดำนะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้แจ๊สตัวนี้เป็นชมที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นยางปีใหม่ด้วยพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับสภาพยางนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ากระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้าแล้วก็มีมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้ให้มาสเกิร์ตรอบคันแล้วเรียบร้อยนะคะ บอดี้ของเขาค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ลูกค้าด้านหลังค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์การระยะถอยหลังให้กันถึง สี่ จุดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้บอกได้เลยใครที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ น่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายค่ะแจ๊สนะจะบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ค่ะเบาะสามารถพับเรียบได้เลยนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะได้รถเนี่ยไว้ใช้งานด้วยนะคะ ไว้ขายของเพิ่งที่จะเริ่มต้นขายของนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่ากว้างขวางแล้วก็จุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบแล้วก็ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมคือพรม วี ไอ พี มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะน็อตทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขเลย สภาพยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ บอกเลยนะว่าแจ๊สสภาพนางฟ้าจริงๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าแจ๊สคันนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคันนี้มี paddle shift มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะขับขี่สนุกนะคะ ลูกค้าแต่ว่าต้องอยู่ในความปลอดภัยด้วยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์ค่ะ ลูกค้าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สามพันสาม กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คอนโซลกลางค่ะลูกค้า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้ก็คือรองรับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และเครื่องเล่นความบันเทิงที่เขาให้มานะคะ แอร์คันนี้จะเป็นแบบ manual นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสภาพคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าสวยจริงๆ ในส่วนของเบาะค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าดูแลรักษามาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าเจ้าของเก่ามากๆเลยนะคะ ดูแลรักษารถมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะเบาะสามารถพับเรียบได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังคือนั่งสบายนะคะ ลูกค้า คันนี้บอกได้เลยว่าคือพร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าด้านหลังก็ถือว่าสวยแล้วด้านหน้าค่ะ ลูกค้าจำชอบกระจกด้านนี้มากเลยนะลูกค้าเพราะว่า กระจกด้านหน้าของเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เวลามองเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ อันนี้คือสตาร์ทรถไว้นะลูกค้าแต่ห้องเครื่องคือเงียบมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนห้องเครื่องค่ะ ฝากระโปรงทั้งสองด้านไม่มีรอยไขนะคะแผ่นกันความร้อนค่ะตามสภาพการใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องคือเนี่ยคือนิ่งมากลูกค้า แล้วก็ห้องเครื่องคือเงียบมากๆเลยนะคะ แล้วก็รอยสีเม็ดอาร์ตเนี่ยอาจจะมีบ้างในบางจุดนะคะ แต่จำรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัดสีคัดก่อเลขไมล์แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาเจ้า HONDA Jazz คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะ จะมีเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะสำหรับลูกค้าอยากช็อปออนไลน์นะคะ สามารถทักหาเราได้ทั้งหมด ห้า เพจเลยนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหิน แล้วก็เพจราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า HONDA Jazz เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ